เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นได้ในมื้ออาหาร ภาวะสำลักอาหารอันตรายถึงชีวิต ถ้าไม่รู้จักการกู้ชีพเบื้องต้น
หากพบผู้ป่วยมีเศษอาหารติดคอ ให้ทำการช่วยเหลือดังนี้ค่ะ กำมือข้างที่ถนัดสอดใต้วงแขนของคนไข้ วางตรงตำแหน่งลิ้นปี่ จากนั้นใช้มือข้างที่ไม่ถนัดประกบ และทำการกระทุ้ง ห้า ครั้ง หากพบผู้ป่วยยังมีเศษอาหารติดคอ และเป็นลมหมดสติไป ให้ช่วยเหลือในการ ซี พี อาร์ ค่ะ การทำ ซี พี อาร์ โดยให้ผู้ป่วยนอนราบบนพื้นแข็ง จากนั้นใช้ตรงบริเวณส้นมือ ทำการวางตรงกึ่งกลางของหน้าอก และใช้มือข้างที่ไม่ถนัดประกบ จากนั้นทำการ ซี พี อาร์
เพียงแค่ไม่กี่วินาที คุณก็อาจมอบชีวิตใหม่ให้ใครสักคนได้ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล รัตนาธิเบศร์ ใส่ใจคุณทุกลมหายใจ